กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี โดยพันเอกอนันต์กฤษดวงอำพร รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี ได้เริ่มโครงการในหลวงในบ้านเรา ขอเชิญเข้าร่วมโครงการในหลวงในบ้านเรา โดยสามารถส่งภาพถ่ายกับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หมายเลขโทรศัพท์ 092 263 1232 ID Line ไอศอกนนตามที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี ได้ริเริ่มโครงการในหลวงในบ้านเรา ผ่านระบบไลน์โดยให้ทุกท่านที่มีรูปในหลวงในบ้านถ่ายรูปกับพระบรมฉายาลักษณ์ พระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ว่าเป็นรูปด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง แจ้งส่งทางไลน์ของโครงการในหลวงในบ้านเรา กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี จะมอบเหรียญที่ระลึกสองด้าน สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ด้านหน้า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้านหลัง ท่านละ1เหรียญ ติดต่อสอบถามรายละเอียด กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี เวลาราชการ หมายเลขโทรศัพท์ 029500748 029500784 ขอบคุณค่ะ